มาฮอดกับทางเพิ่นกำลังเอาเสามาอันนี้เนาะ ปาโต สบายดีเด้อ สบายดี โดย ปาโต มาส่งเสากับช่วงฝนตกซ้ำเนาะ
แม่น
ปาโต พี่น้องเอ้ย โอ้ สองคนนี่บ่ครับ นี่บ่
แม่น
อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางเอ้ยเวียงเพิ่นสบายดีเด้อ เด้อ
โอ้ โด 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 อย่า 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 อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวครับ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว บ่จิตบ่เสี่ยงเด้อ
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวเนาะ หรือว่าฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนกำลังสิเดินทางไปหาเอื้อยเวียงเนาะพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าเมื่อคืนนี่นะฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกก็เลยน้ำมาก น้ำออกแก่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางที่ว่าทางบ่าวแสนไปที่ว่ากับแม่อนุนตอนนั้นน่ะก็ท่วมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพากันลัดมาทางขัว เพราะว่ามีสองทางที่ว่าลัดเข้ามานะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งน้ำแล้วนี่ก็ตามที่ว่ากายมานี่ก็หนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังไคแต่ว่ายังบ่ทันได้ท่วมขัวเนาะ แต่ว่าฝนตกลงมาอีกนี่ มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสท่วมอีก มีโอกาสท่วมขัวว่าซั่นซะเนาะ แต่ว่าฝนตกแฮงนี่พี่น้องเอ้ย โต เนาะ โอ้ย ทางบ่าวแสนกับรถบ่าวแสนก็ซื้อกระถางไปพี่น้องเอ้ย รถไถมาแล้ว เบิ่งเพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ โต ยังไคในว่าหม่องนี้นะ บ่เลิกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ พอไปได้ ถ้าว่ามันเลิกเนี่ย ถือว่าไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อ โต พุ้นน่ะ เติบหนึ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวเฮาสิเดินทางไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ลัดมาทางขัว ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีขัวสองสามหม่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังดีแต่ว่ามีขัว ฝนตกกลางคืนเนาะ คืนนี้ก็ได้ โอ้ โดยสบายดีเนาะ <laughs> ทางว่าต้าไปมานำหลังเนาะ
หลัง มาฮู้ทางมาอยู่บ่ล่ะ
<laughs> ทางซับซ้อนหลายเนาะ เข้ามาทางนี้เนาะ บ่ รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่นะ เคยผ่านเข้ามาอยู่
เคยมาอยู่
แต่ว่าเฮามา
คือเดียวนึง
แต่โดนแล้วเนาะ
แม่น ได้เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย
โดยเดี๋ยวใช้บ่จิตเป็นมือกล้องให้ก่อนเด้อ
มา มาเนาะ สิเป็น
นี่พี่น้องเอ้ย รถบ่แซงก็เต็มอยู่เนาะ
โดย
สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โต
มาเนาะ เดี๋ยว
เจ้าย่างไปได้เด้อบ่จิตเด้อ
เดี๋ยวบ่จิตนำหน้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าออกมาทางนี้บ่ หรือว่าทางใดนี่ ย่างนี่ได้บ่ มาพี่น้องเสียเนาะ อันนี้นี่ใช่ เด้อ ย่านอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ไป บ่ได้บ่ได้บ่ได้ <laughs> โอ้ย เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เลิกอยู่ได้ล่ะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวพอมาเด้อ เพียงหน้าแข้ง ตัวนี้เพียงหน้าแข้ง อย่าเข้าเด้ออย่าเข้า พี่ อย่าเข้าเด้ออย่าเข้าเด้อ อย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้หากระเพียงหน้าแข้ง ตามของบ่จิตมานี่ตามมานี่ ตามห้อยนี่ ตามห้อยบ่จิตมานี่เด้อนี่ ตามมานี่ ตามทางมาก่อนพี่น้องเลยจ้า จ้า โอ้โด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 อย่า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 เผาเด้ออย่าเผาครับอย่าเผาอย่าเผาบ่จิตบ่เสี่ยงเด้อ พี่ โอ้ยเลิกเลิกเลิก มาทางนี้มาทางนี้ แม่นแม่น แม่นแม่นซื้อมาพี่แม่นเลยซื้อมาเลย โอ้ สุดยอด มีแค่นี้เนาะ ยาก
ยังดีแต่ว่าน้ำบ่ขึ้นแห้งปานใดเนาะ พอมาได้อยู่ซำนี้น่ะ
ไปบ่ได้
พี่น้องเอ้ย
หาบ่อยู่ก็นอนแล้วก็เป็นนี่เนาะ
ไปเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปพบพ้อกันอยู่ อันเพื่อนของทางไอเวียงเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดกับทางเพิ่นกำลังเอาเสามาอันนี้เนาะ ปาโตสบายดีเด้อสบายดี โดย ปาโตมาส่งเสากับช่วง ฝนตกช้ำเนาะ ปา โตพี่น้องเอ้ย โอ้ สองคนนี่บ่ครับนี่บ่
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย โหทางเอ้ยเวียงเพิ่นสบายดีเด้อเด้อ
โอ้ยสบายดี
<laughs> โอ้โธ่เนาะพี่น้องเอ้ย น้องเดือนมาพี่อยู่อีหละเดี๋ยวบ่าวสิย่อเสาใส่เพิ่นก่อน คนก็ตกดีเนาะเกี่ยวว่าสิมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยทางก็โพดว่าเนาะ <laughs> ใช้เอาลงแบบใดอันนี้
อัน
ฮะ
เอานี่เนาะ
ฮะ
นี่มือ เราบ่เคยเฮ็ด
ยันหนีมือบ่
แม่น ได้บ่
เออ
เพิ่นยันยีเนื้อบ่แม่นมืออาชีพเพิ่นอาชีพแล้ว
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายคนแหละเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เอาสามารถสิช่วยเพิ่น <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะหลายคนแหละเพิ่นว่า <laughs> เออผู้เสางามอีดีเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อ2 4 6 8 10 12 12เสาพี่น้องเอ้ย อ๋อโต อย่างงามเลยนี่เนาะ <laughs> กำลังเทใหม่ๆได้เลยนี่เนาะ
แม่นเฮ็ดแล้วตอนแลงวันนี้เด้อนี่
อ๋อแล้วตอนแรงวานนี่
โดย
แล้วตอนแรงวานนี่ก็มาส่งเลย ปาโตโอ้ ยังอีกเสาหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักเมตรก่อนนี่นะ
4 เมตร
4 เมตรเนาะ
โดย
4 เมตรถ้วนเลย
4 เมตร
เออผู้พี่น้องเอ้ยเนาะลูกบ่ที่ว่าซอยนี่
แม่น
<laughs>
ลูกเบิดสามคนสี่คน
โอ้หุ่นน่ะเต้เล็กเลยฮะ ระวังเด้อเด้อนี่เด้ออย่าให้เด็กน้อยมาใกล้เด้อเด้อ เล็กอันนี้แหลมซ้ำ เอายังอีกเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมีวิธีอารมณ์ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าคอยขยับมาเรื่อยๆเนาะ เฮือนรถก็ยาวคักดีเนาะขาอยู่บ่ขากะมาขามานี่
ขาบอนมีบอนอยู่บอนหยังแหละ
มีหม่องอยู่ก็มีเนาะ
สามบอนโดย
เออ
เนี่ยฝนตกเบิดคืนคืนนี่
พอดีมากับพอดีบังเอิญเพิ่นมาส่งเสาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ ทางบ่แสนบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาส่งเสามื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลงอีกเสานี่พอดี เบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถึกช่วงฝนตกซ้ำเนาะโอ้ยลำบากแน่เนาะช่วงนี้เนาะ <laughs> อ๋อเสางามเลยหน้าเท่าใดก่อนนี่15บ่
หน้า15โดย
หน้า15เนาะ
แม่น
เออ
4 เมตร
หน้า15กำลังเทแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดียมคักดีเนาะ โอ้เล็กกับบ่กี่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ วางเด้อมือเด้อ
อ่า
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เรียบร้อย
เออคักๆๆมาส่งอันนี้นะมาอันมื้อนี้มาส่งมื้อนี้เบิดเลยบ่อันนี้นะ
โดยแม่ มาแต่เช้าสองเที่ยว
สองเที่ยวเนาะเอามาเที่ยวละ
เที่ยวละหกต้นสองคัน
เที่ยวละหกต้น เที่ยวละหกต้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ต้นละสองคัน
ปา
คันหนึ่งสามต้น
ฮะ
ใส่คันหนึ่งสามต้นว่ะ
คันหนึ่งสามต้นอ๋อนี่บ่
แม่
เออสองคัน
โดย
เออนึกว่าคันหนึ่ง
โอ้
หกต้นนะ <laughs> ไปว่าให้ดอกเนาะ
ไปบ่ได้
<laughs> ເຫຼືອກຳລັງແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຄັນໜຶ່ງຫົກຕົ້ນນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ກູເຮົາໂດດດ້າມໝົດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂຕ ຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້ເນາະ. ມີແຕ່ວ່າ ອັນ ເອື້ອຍ ໃນໄດ້ຊະ ອັນນີ້ເສົານີ້ ທາງເອື້ອຍໄດ້ໂທບອກບໍ່ຕຽງເພິ່ນແລ້ວບໍ່ອັນນີ້ນະ? ບໍ່ຕຽງເພິ່ນຮູ້ແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນຮູ້ແລ້ວ ເອື້ອຍໂທຫາເພິ່ນມື້ເຊົ້ານີ້. ເພິ່ນວ່າ ອັນມີແຕ່ໃຫ້ລົມນຳເຈົ້າຂອງເສົາ ເພິ່ນວ່າຢ້ານບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ເພິ່ນວ່າ.
ມາບໍ່ໄດ້ດອກ ແມ່ນ ເພາະວ່າທາງສຸດຍອດເລີຍ.
ເອື້ອຍເຫັນລົດເພິ່ນໄປແລ້ວ ເອື້ອຍຄິດວ່າບໍ່ມີນ້ຳ. ເພິ່ນເຫັນອອກມາຖ່າຍຮູບມາໂຊນ້ຳເຕັມເລີຍ.
ພໍນ້ຳກຳລັງມາເລີຍຕອນນີ້ນະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຖ້າວ່າມັນໂຍດລົງມາອີກນີ້ ບໍ່ແສງກັບບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ຕ້ອງຫາພັກໝ່ອງແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິນ້ຳຊິຫຼາຍປານນີ້ໄດ໋ເອື້ອຍ. ໂດຍ ເພາະວ່າເຮົາກະ
ແມ່ນ
ມາແບບ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ກະຕົກທຳມະດານະ.
ໂດຍ ແມ່ນ ເອື້ອຍກະຄິດ ເອື້ອຍກະບໍ່ໄດ້ຄິດເລີຍວ່າຊິນ້ຳຫຼາຍຫັ້ນນະ. ເອື້ອຍຍັງເວົ້າວ່າ ເຫັນເພິ່ນໄປຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວບອກເພິ່ນແລ້ວວ່າ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຖ້າມາບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້ເປັນມື້ອື່ນ ເພິ່ນວ່າ.
ເພາະວ່າທາງເລື່ອງເສົານີ້ ທາງບໍ່ຕຽງເພິ່ນເປັນຜູ້ຮັບຜິດຊອບເນາະ ເລື່ອງເສາເນາະເນາະ. ໂດຍ ງົບນຳເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໃຫ້ລົມນຳເຈົ້າຂອງ
ທາງບໍ່ຕຽງເພິ່ນ.
ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍ ມື້ມາສົ່ງເສົາກໍຖືກມື້ຝົນຕົກຊ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບືນມາເພິ່ນກະ
ໂດຍ ວ່າງມາມື້ໃດແລ້ວຊິໂທຫາອ້າຍ ໃຫ້ເພິ່ນ
ຢູ່ໃນບ້ານນີ້ບໍ່? ໃຄຢູ່ດອກຈ້າ ຢູ່ໃນບ້ານຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ລົດບໍ່ແຊງກັບພີ່ນ້ອງ ຈັກໄປສັ່ງເນາະພຸ້ນນະ. <laughs> ນີ້ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໜັກເນາະ ແຕ່ວ່າມັນໜັກນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄ່າຢູ່ດອກເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາແກ່ເປັນພວກກະທົງກະຖັງຊີ້ນະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ໜັກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນມາຕ້ອນເພິ່ນຊ້ຳເນາະ. ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມາສົ່ງເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຕຽມຫຍັງມາເລີຍ. ສະບາຍດີຄັບ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີກ່ອນ. ເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ວ່າຊື້ຫຍັງມາຕ້ອນນະ? <laughs> ໂອ້ ເພິ່ນຊິຕິດຈັກເມືອໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກແລ້ວບັດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາສົ່ງເສົາແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ປາໂຕ ດີໃຈນຳເອື້ອຍວຽງເພິ່ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ຊົງໄດ້ເສົາແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ อ๋อ เจ้า เฮ็ดหยังบาดนี้ เจิญหยังบาดนี้ โอ้ยเนาะ <laughs> ได้สามารถได้ ปวดแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่อยู่ซื่อแล้วบาดนี้เนาะ ให้สิเคลียร์สถานที่ไว้ว่าได้เลยเนาะ
โดย
<laughs> ให้สิเคลียร์สถานที่ไว้ได้บาดนี้เนาะ โอ้ มีสาวว่าอะไรได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ กำลังเริ่มแห้งเนาะ กำลังแห้ง กำลังบัง มันเป็นอันนี้ อันนี้เนาะ
โดย กำลังน้ำแห้งว่า ฝนบ่ตกแล้วแดดดินก็สิแห้งแล้ว ทางก็ได้
โอ้ อันนี้ก็ขึ้นไวขนาดเนาะ
โดย
เออ บ่ตายเลยเนาะ อันนี้เนาะ
แม่น
เออ โต พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้ำเอ้ย
ออก
มันก็เริ่มใสแน่บ่
โดย เริ่มใสแน่แล้ว
เออ โดย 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 เริ่มใสแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เอาเสียมซื่อเด้อ บ่ได้เอาเสียม
เอาผ้าได้ ต้องเอาผ้าได้มาพันเอาเลย ผ้ามาสีเอา โอ้โห เจินบ่ สิเจินบ่ หรือว่าใดๆ อันนี้นะ
โดย เอ้ย สิขุดเลย เอ้ย สิ
ฮะ
สิปลูกผักบัวอีหยังนะ บัวเลยอีหยังหั่น
อ๋อ ปลูกไว้ ปลูกผักบ่
โดย
เออ โดย คันว่าตั้งเฮือนตั้งหยังได้ใช่เอ้ย สิตั้งอยู่หม่องใดอันนี้นะ
ก็หม่อง เขตใด นี้หั้นแหละเนาะ
หม่องเว้นนี่บ่
โดย หม่องเว้นนี่
มันเหมาะกว่าเนาะ
แม่น
เออ เหมาะกว่า มันกว้าง
แต่ว่าโพนนั่นก็ คันได้ มันแบบมันคาก็ปลูกเฮือนเลย บ่ได้ปลูกแล้วหมากเผ็ด เออ ก็ว่าสิกินปลูกหมากเผ็ด
แล้วก็จึงเจินออกบ่แหละเนาะ
โดย
เออ
ทางนี้
เอาหลักมาใช้เอ้ยน่ะ
เออ สั่งเพิ่นมา
ปาโต พี่น้องเอ้ย ผู้น่ะหลักเนาะ
โดย
ปาโต หลักเท่าใดน่ะ
อันนี้นะ เบิดหั่นน่ะ 750,000 รวมเบิดน่ะ เพิ่นทางมาส่งก็
อ๋อ 750,000 บ่ เอ้ย เอาเงิน
เอ้ย เอาเงินผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
ที่ว่าเพิ่นอันมามอบให้เนาะ
โดย โดย
มามอบให้อันเทื่อเล็กเทื่อน้อยสิบ่เอ้ย
โดย โดย
เออ เฮาก็มาซื้อหลักฮั้วเมี้ยนเนาะ
โดย เออ ก็แบบอยากเอาเอง อยากเฮ็ดเอง
บ่แล้วก็เงินที่ว่าเพิ่นให้เฮาก็เอามา
โดย
ซื้อหลักฮั้วมา โดย อยากฝัง อยากให้มัน
แม่น
มีฮั้วมีแคไว้เนาะ
โดย อะไรนี่ก็ยังห่าวเนาะ เออ แต่
โดย ก็ ได้จักดักเกาะ
อันนี้นั่น อันละ 60 ปลายเห็นบ่
60 ปลายหลัก
โดย 60 ปลายหลัก
พอบ่
จังหวะ
ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
ฟังเบิ่งก่อน โดย
เออ โดย โดย โดย
ก่อนเงินทางผู้ใหญ่เพิ่น
เออ
โดย
ที่ว่าหลายๆ ผู้ใดคนเพิ่นมามอบให้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ มีแต่หลักเนื้อๆ เลย หลักไม้จิกเอ้ยน่ะเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่บริเวณนี้เนาะ ถ้าว่าเฮ็ดอัน
โดย นี่แหละเนาะ
ถ้าว่าเฮา
คันสมมุติว่าอันมาปรับดินอีหยังก็เอื้อยว่าสิเอาออกกอตัวนี้
บ่ เอากอหนึ่งบ่
แม่น ออกกอหนึ่งแหละ มันแคมหัวนะคะ ไว้ปะไว้เลย
เออ
แล้วก็สิส่งนี่แหละเฮือนค่ะ ก็ติดกับโพนนั่นนี่ล่ะ
นี่แหละเนาะ ถ้าว่านั่นก็ เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้กระชั้นก็ครึ่งหอยหลายเทื่อแท้อันนี้เนาะ สามเทื่อแล้วอันนี้ <laughs> เป็นได้ไดอันนี้เนาะ ຄືງ່ອຍເລື້ອຍແທ້ ໂອ້ຍ ເບິ່ງກ່ອນ ນີ້ໄດ້ພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະບໍ່ນີ້ນະ?
ກິນແລ້ວເຂົ້າເຊົ້ານະ. ບໍ່ມີໜໍ່ໄມ້ເດີມື້ນີ້ ວານນີ້ມີບໍ່?
ອໍ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜເຂົ້າມາເລີຍບໍ່ວານນີ້?
ບໍ່.
ງຽບເລີຍເນາະ.
ງຽບເລີຍ.
ສອງມື້ເລີຍບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ ສອງມື້ເລີຍ ເຫງົາເລີຍບາດນີ້ເຮືອນ.
ແບບເຫງົາເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ສິ້ນເຫງົາເລີຍ.
ຕົວ ຍັງຫຳນະ ຫິວໄປໃສຍັງນະ?
ໄປອາຍໄວ້ລູກ ໄປ.
ສະບາຍດີກ່ອນ. ເບິ່ງ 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 ບ່າວໄປເອົາອັນນີ້ມາໃຫ້ກ່ອນ ເອົາຂະໜົມມາຕ້ອນກ່ອນນີ້ ມີຂະໜົມມາຕ້ອນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ກະ ໂຕ ນີ້ ເອົາຂະໜົມໄປຕ້ອນເພິ່ນກ່ອນ. ຍັງບໍ່ໄດ້ລົດໄປຈອດທາງພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈະມາຕ້ອນນ້ອງເຕຊິນເພິ່ນ ເຕຊິນເຕໂຊເນາະ ຊື່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນີ້ ຈະມາຕ້ອນທາງນ້ອງເພິ່ນພ້ອມເນາະ. ອຶບ ມາຫາ ມາ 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 ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ?
ໄດ້ເອົາ ໄດ້ເອົາຊິນ້ອຍ ນ້ອຍ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່ນີ້ ເຫັນແລ້ວບໍ່ນີ້? ເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ ເວີຍ ຍິ້ມເລີຍ <laughs> ຍິ້ມໄດ້ນີ້. ຍ່າງມາພີ່ ຍ່າງມາ.
ມານີ້ ມາແລ້ວໄປອີກ ອາຊູລະຈິກີ ອາຊູລະໄປອີກ ໄວ້ວຽກພີ່ນ້ອງອີກເອ.
ເຮີ້ຍ ຫາມນະ ບໍ່ຍ່າງມາບໍ່ນະ? ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ມາຕ້ອນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຍັງຫຳນະ ຍັງມັນຕອດມືໄດ໋ ຜູ້ຊ່າງຈັບແທ້ນີ້.
ເອົາໄຫນຕອນອີກໄວ້ຕົ້ນ
ຍິ້ມທິບ ຢ້ານ ຍັງກິນບໍ່ນະ? ມັນກິນໄດ້ໃຊ່ບໍ່?
ກິນໄດ້.
ເອົາ
ຂົ້ວກິນໄດ້.
ຈິແກະອາກີນັ້ນເນາະ ຢູ່
ເອົ້າ ກິນໄປໄດ້ເອື້ອຍນະ.
ຂົ້ວກ່ອນ ນັ້ນນະ.
ເອົາ ນີ້ຄືເຈກິນເລີຍ.
ເຈກິນ.
ໂອ້ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ຫຳ? ເນາະ.
ທຸຈ້າວ່າ
ທຸຈ້າ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້ານີ້ໄວ້ ທຸຈ້າ. ຮະ ກິນໄດ້ບໍ່? ກິນໄດ້ບໍ່? ເອົາໄວ້ກິນເດີ. <laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳກະອັນຍັງອອກແຮງຄືເກົ່າເນາະເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ຫາຍັງຂຸ່ນຢູ່ເນາະເອີຍເນາະ ອັນນີ້. ໃສ່ຈັກມື້ເດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິອັນ ມັນຈັ່ງຊິໃສ່ອັນນີ້ເນາະ. ເອີຍ ກໍໄດ້ໃສ່ດຸຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ກໍໄດ້ຫຍຸມເລື້ອຍຢູ່ບໍ່? ມັນຍັງຂຸ່ນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້. ເປັນນ້ຳຝົນຕົກບໍ່? ເອົາແຫຼະ ຄືນານຢູ່ ຄືນານຢູ່ໂຕແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ ຍັງຂຸ່ນຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ ມັນເປັນດິນແດງໆນະເນາະ.
เพิ่งบ่ได้เพิ่นสิใส่เนาะนี่ หาได้จักมื้อแล้วนี่เอ้ย แต่ค่าทางมานี่
สามมื้อ
สามมื้อแล้วบ่
สามมื้ออะไรโท
ยังขุ่นอยู่เนาะ ทางเบิ่งเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อเนาะ เพิ่นยังบ่ลงล็อก เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังฝนตกฝนหยังอยู่ซี้นะ ยังบ่เข้าที่เข้าทาง ไปเบิ่งก่อน ลองใส่ไปเบิ่งก่อน
อะไรนั่นแหละเลย
อันนี้ชุดเรือสิเจิน สิเจินเลยอันนี้เนาะ เจินโพนนี่เลย
โอ้ย
ว้าโธ่ เปื้อนซ้ำพี่น้องเนาะ คันว่านั่นกะ มันก็เหนียวเลยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
มันก็อยากเหนียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าเฮาเจิน เพราะว่าฝนกำลังตกมันหมาดเลย บ่มีหน่อไม้มื้อนี้เนาะ เออ
นี่นะ มีวานนี่
<laughs>
วานนี่มี
เออ
หมดแล้ว
เห็ดบ่ได้ออกบ่เอ้ย
บ่ได้เอ้ย บ่ได้ไป เอ้ยไปหาหน่อไม้ก็บ่มี
เออ
วานนี่นะไป
เบิดช่วงเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
โดย โดย โดย เอา โอเค จ้ะเด้อเอ้ยเด้อ จั่งใดก็ โดย เดี๋ยวบ่แสนสิเอารถไปจอดไปหยังไว้พุ้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่ก็มีนั่นแหละ มีถังมีหยังนำมาให้ทางเอื้อยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เดี๋ยวผู้ใดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิมอบถังให้กับทางเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเสาเพิ่นมาส่งมื้อนี้เลยเนาะ แล้ววานนี้แล้วก็มาส่งมื้อนี้เนาะ
โดย
มาพอดีสองเที่ยวเนาะ สองเที่ยว รถสองคันพี่น้องเอ้ย ใส่รถละสามคัน อ๋อ โต เสาเพิ่นอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย คักอีหลีอันนี้เนาะ งามงามงาม เสาเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ทางบ่เตียงเพิ่นก็คือสิบ่ได้เข้ามาดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตามที่ว่าทางบ่แสนเข้ามาน่ะ ป๊าโธ่ สุดยอดอีหลี <laughs> ข้ามอันลัดมาทางขัวมื้อนี้นะ ถ้าว่าบ่มาทางขัวนะ ทางนี้แม่นเมือบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำขึ้นเด้ แต่ว่าขากลับนี่บ่แน่เนาะ บางเทื่อถ้าว่าฝนบ่ตกลงมาก็อาจจะลงอยู่ อาจจะยุบลงอยู่พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดกะพอดีเห็นทางอันเพิ่นมาส่งเสาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา กะขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ ที่ว่าได้ชดซอยเนาะ ทางอันเอื้อยเวียงเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องสมเรื่องเสาเฮือนซานกะดีอกดีใจนำเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮือน ได้เสาแล้วบัดนี้เนาะ ต่อไปก็รอให้ทางแห้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางแห้งแล้วเดี๋ยวทางบ่แสนสิสั่งแร่สั่งทรายมาให้เพิ่น เพราะว่าก็มีงบอยู่ ที่ว่าอันทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาไว้กับทางบ่แสนแต่โดนแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่างบบ่แสนแจ้งไปตอนนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดี๋ยวสิสั่งรอให้ทางแห้งซะก่อน เดี๋ยวเราสิสั่งมาให้เพิ่นเป็นพวกแร่ทรายเนาะพี่น้องเนาะ เสาดินอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็รอ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนซานของทางเอื้อยเวียงเพิ่นสิเป็นจังใดครับพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย